อืม
แต่จริงๆในส่วนแต่ละอิริยาบถนี้จริงๆก็คือเป็นหลักธรรมที่สอนที่แฝงไม่ว่าจะเป็นองค์นั่งสมาธิถือต้นกล้า นั่งยิ้มยิ้มรับทรัพย์แล้วก็องค์นอนหลักๆก็คือ ที่นี่เน้นให้รู้จักสติครับให้มีสติทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอน
อ๋อ ครับครับ
เพื่อที่จะหาความสงบนี่คือหลักธรรมที่เราแฝงไว้ในหุ่นขี้ผึ้งแต่ละองค์ครับใช้ไฟแช็กจุดได้เลยครับ
อืม นี่ก็จะคล้ายๆรูปนั้นเนาะผมว่านะคล้ายๆรูป
รูปเดียวกันครับนี่คือรูปที่หลวงปู่ผิงไฟอยู่ถนนเส้น24ครับอันนี้คือขอนไม้อันที่
อ๋อ
หลวงปู่ผิงไฟเลยครับอันนี้
อ๋อขอนไม้
ใช่ครับตัวเดียวกันครับ
ยังอยู่
เนี่ยครับก็จะเป็นท่านอนท่าเดียวกัน
ครับ
อันนี้คือผิงไฟอยู่ถนนเส้นโชคชัยครับ
อ๋อ
เนี่ยก็จะเป็นขอนไม้อันนี้คือเจ้าของได้เอามาถวายที่นี่นะครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาจะวางไว้ด้านนอกแต่ต่อมาเนี่ยพอวางไว้ด้านนอกทุกคนเขา มองแล้วมันไม่มีค่าเลยเราก็เลยจับมาตรงนี้เพราะว่าองค์ยืนเราตอนนี้ไปอยู่ที่วัดสารวาส ก็คือพระอาจารย์ให้ไปอยู่เป็นเพื่อนพระอาจารย์ที่วัดสารวาสปกติตรงนี้จะเป็นจุดขององค์ยืนอันนี้คือองค์ยืนตอนที่หลวงปู่ไปเที่ยวที่กาญจนบุรีนี่จะเป็นชุดเที่ยวของท่านครับจะเป็นเสื้อยืดสีขาวผ้าจีวร
อ๋อ ครับ
นี่นะครับนี่คือแล้วก็สะพายย่ามนี่คือจุดของท่านชุดเที่ยวครับ จะมีหลายๆชุด
อืม ตัวนี้หุ่น
วันนี้ก็เพิ่งทำได้1 เดือนปกติก็จะวางเต็มขึ้นอยู่กับจำนวนนักท่องเที่ยวนี่คือนักท่องเที่ยวเฉพาะวันนี้ที่มาก็คือหนึ่งคนก็จะ1ถาด
อ๋อ ครับ หนึ่งคนก็จะหนึ่งถาด
ครับผมหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือเป็นนัยยะอยากให้ทุกคนได้หนึ่งได้ตั้งจิตอธิษฐาน พอบางคนมาเนี่ยบางคนเขาทุกข์ใจไม่สบายใจ บางทีการจุดเทียนเนี่ยมันก็เรียกว่าโพพลือก็คือดังคำที่เราเขียนไว้วิหารคือความสว่างทางสว่างดังนั้นใครมาได้จุดปั๊บก็ชีวิตจะได้มีแสงสว่างบางคนก็บอกว่าต่อโชคต่อชะตาแต่จริงๆคือเราอยากให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
เห็นแสงสว่างจากหลักธรรมที่หลวงปู่ให้
อืม
เหมือนองค์นี้ก็คือตอนที่หลวงปู่ไม่สบายใครมาองค์นี้ก็คือต้องมายกผ้าแค่ยกผ้าอย่างเดียวความรู้สึกมันไม่อินดังนั้นเราให้มาจุดบางคนได้จุดปั๊บแต่อธิษฐานมันทำให้เกิดความผูกพันกับหลวงปู่
อืม ครับ
และอย่างก็ได้คำที่หลวงปู่เขียนในลายมือก็คือโพพลือ
อืม
ก็คือแสงสว่างนั่นเองครับ
โปรพลือ
ครับโพพลือ
โปรพลือเป็นภาษาเขมร
เป็นภาษาเขมรที่หลวงปู่เขียนไว้ลายมือด้านบนครับหลวงปู่จะเขียนคำว่าโตตามโพพลือคือไปตามทางสว่าง
อืม
ก็เราได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิมาก็คือมูลนิธิโพพลือก็คือมูลนิธิแห่งแสงสว่างช่วยเรื่องสงอาพาธช่วยเรื่องการศึกษาการท่องเที่ยว ครอบทั้งหมดเลยครับ
ครับถ้าจะมาเข้าดูประวัติของหลวงปู่นี่ต้องเข้าดูที่
เราสามารถเข้าไปได้ตัวแรกก็คือเข้าในเพจหลักตัวแรกก็คือพรอพลือ
พ
ศิษย์หลวงปู่สวง
พอพลือมีตัวอะไรบ้างครับมีตัวอะไร
ครับพิมพ์ได้เลย สระโอพอพานลอลิงวอแหวนแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็พอพานลอลิงสระอืออ่างโพพลือแล้วก็เว้นวรรคก็เขียนว่าศิษย์หลวงปู่สวง
ครับ อ๋อครับ ศิษย์หลวงปู่สวง
ครับก็จะมีคนติดตามอยู่ประมาณ 470,000 หรือ 490,000 นี่แหละครับลองเข้าไปดูได้
อ๋ออ่ะกดเข้าไปดูได้นะครับ
สามารถที่จะ เช็คเข้าไปในเพจได้เลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเพราะอันนี้จะเป็นตัวเพจหลักครับ
ครับ
แล้วเพราะตัวนี้เราจะเป็นตัวในส่วนที่ ให้คนเนี่ยได้เข้ามาจะ
เข้าไปศึกษา
ครับจะมีประวัติหลวงปู่มีภาพที่หายาก
ศึกษาประวัติ ครับ
มีเรื่องราวต่างๆเยอะเลยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเพจหลักเลยนี่ครับก็จะเป็นตรงนี้ นี่ครับผมคือศิษย์หลวงปู่สวงสามารถเข้าได้มีวิดีโอครับนี่
อืมนี่นะครับ
ครับ มองเห็นไหมครับนี่ครับ
จะสูงนิดนึง
ได้ไหม เดี๋ยว ผมเปิดเข้าเพจใหญ่เลยนี่ครับ
อ่าเนี่ยใหญ่ใหญ่นี่โอเคละ
นี่ครับ คนติดตาม 470,000 ครับ ก็จะมีวิดีโอเรื่องราวสตอรี่ต่างๆประวัติหลวงปู่
ครับ
ภาพที่หายากแล้วก็ตัวเพจตัวที่2นะครับอันนี้ก็คือทางวัดเป็นคนดูแลก็จะมีผมที่เป็นแอดมินแล้วก็คณะทำงานเขาก็จะคือในส่วนของหลวงปู่สวงตรงนี้ครับวัดบ้านขยูง
ครับ
อันนี้ก็จะมีเรื่องราวอัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าการมาของนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆก็จะมีอัปเดต
ครับ
ทุกวันครับเนี่ยเหมือนวันนี้เราก็จะมีการอัปเดตเรื่องการท่องเที่ยว
อืม
อันนี้ก็แชร์มาจาก
ตอนนี้ก็จะมีรูปสวยๆของหลวงปู่
ครับก็อันนี้ก็แชร์มาจากเพจหลักแต่ว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยครับนี่เขาจะมีนี่ของเมื่อวานเขาเนี่ยเขามาเที่ยว
อืม อ๋อ
ก็จะมี story ของแต่ละคนอันนี้ตั้งใจมาทำบุญ9 วัดเลือกวัดบ้านขยูงเป็นวัดแรกในการเลือกทำบุญเนี่ยครับก็เป็นครอบครัวหันษา
อืม อ๋อ ครับ อืม
ขับรถมาจากกรุงเทพครับนี่ก็มาแพ็กทีมชุดสีแดงครับ
อืม
นี่ก็จะมีเรื่องราวความประทับใจต่างๆเราก็จะเก็บไว้ในเพจวัดก็สามารถที่จะเข้าดูได้ในพิมพ์คำว่าวัดบ้านขยูง
ครับ
ส่วนตรงนี้ก็คือระบบ Innovation ตอนนี้ก็คือของเราไม่ได้
อืม
รับบริจาคโดยการโอนแล้วตอนนี้ก็คือใช้การสแกนอย่างเดียวครับก็คือมีใบอนุโมทนาแบบออนไลน์เข้าให้ได้เลยลดหย่อนภาษีได้ก็สามารถที่จะร่วมบุญตรงนี้ได้ครับ
สัก อืม อ๋อ อืม ครับ อ๋อครับ
Innovation ตอนนี้ทุกวัดก็จะเป็นแบบออนไลน์
อืม
เนี่ยครับก็จะมีเรื่องราวเยอะครับก็บางทีก็จะมีเรื่องไป10มา10ของหลวงปู่ว่าทำไมหลวงปู่เขียนว่าไป10มา10เรื่องลายมือก็จะอธิบายก็สามารถเข้าไปได้ครับ
อืม ครับ อ๋อ
บ้านขยูง
วัดบ้านขะยุงอ๋อ
ครับ ขอไข่สระอะยอยักษ์สระอัวงู
ครับ
ไม่ใช่ยุงนะ
ยุง
ยูงยูง
ยุง
ครับขยูง
ขยุง
ครับผม
อืมครับ
อย่าลืมจุดเทียน
อ๋อ รูปปั้นหลวงปู่นี่ปั้นรูปนี่นานหรือยังนะ
หนึ่งองค์นี้ใช้เวลา1 ปีครับ
หนึ่งปี
อันนี้ก็มือหนึ่งของประเทศไทยเป็นคนปั้นให้
อ๋อ
ก็ปีละองค์เรามีทั้งหมด5องค์ครับ
มีห้าองค์
องค์ที่ 5ก็จะเป็นองค์ยืนครับก็จะอยู่ที่วัดสารอดกรุงเทพมหานคร
อ๋อ อืม
เพราะแต่ละองค์ถ้าเราได้เดินเที่ยวเห็นไหมครับทุกคนพอมาถึงหนึ่งที่นี่การพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ยเราไม่ได้ว่ามาแค่เที่ยวแต่มาแล้วต้องมาทราบเรื่องราว
ครับ ครับ
แล้วที่นี่ไม่แสดงอภินิหารแต่สิ่งที่เราให้คือให้ทุกคนได้รู้หลักธรรมที่หลวงปู่เขียนในลายมือ
อืม ครับ
ไม่อาทิเช่นคำแรกถ้าขึ้นไปเจอคำแรกเลยก็คือออยเตียนพนม
อ๋อเตียนพนมตรงไหนข้างบน
ออย อยู่ด้านบนในตู้ครับเพราะลายมือทุกอันเราแปลหมดแล้ว
อ๋อ ผมยังไม่เคยขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
ก็เหมือนคำแรกออยเตียนพนมก็คือ ให้ทานภูเขาแต่คนก็ยังไม่เข้าใจว่าให้ทานภูเขาคืออะไรจริงๆคือเป็นนัยยะที่หลวงปู่เนี่ยสอนให้ทุกคนนึกถึงบุญ
ครับ คืออะไร ครับ
ถ้าเรานึกถึงบุญที่ตัวเองเคยทำสม่ำเสมอบุญนั้นจะยิ่งใหญ่ดังภูเขา
อืม
บุญจากการให้นี่ก็คือออยเทียนพนมส่วนแผ่นที่สองอีกแผ่นนึงก็คือจะเขียนว่าพนมแล้วก็สะเรา
ครับ
ภูเขาที่มีแต่ดอกข้าวหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าดอกข้าวของหลวงปู่หมายถึงทรัพย์สินทรัพย์สมบัติที่กองดังภูเขา
ครับ อืม
นี่คือคำอวยพรใครมาที่นี่เขาจะได้หลักตรงนี้ครับ
ครับ ครับอืม
ก็ถ้าจะมาเที่ยวถ้าเป็นเชิงการท่องเที่ยวก็สามารถที่จะติดต่อมาทางวัดหรือทางผมโดยตรงได้ครับ
ครับ
ก็สามารถอาเซเบอร์ผมได้เลย
ครับ
095
095
829 4403คุณเอ๋โทรมาได้เลยจะมาเป็นคณะหรือจะมาแบบส่วนตัวก็ได้แล้วก็ทุกเดือนเราก็จะมีกิจกรรมโตตามโปรคือพี่เคจะเจอผมบ่อยไปที่ที่หลวงปู่เคยอยู่แต่ละที่แต่ละที่
ครับ อืม อืม
ตอนนี้
เอ้ยผมเคยเจอพี่ลงเคยลงคลิปอยู่ครั้งหนึ่งตรง
ที่กระท่อมใช
กระท่อมสูงเนาะเออนั่นแหละ
่ แล้วก็ไปกระท่อมต้นมะพร้าว
พาเดิน ต้นมะพร้าวครับ
ตอนนี้ก็ กำลังเปิดยังเหลืออีก14เส้นทางบุญที่กำลังจะเปิดครับ
อืม
ก็จะทยอยออกไปเรื่อยๆ
ครับ14เส้นทางบุญ
ครับก็จะเป็น14จุดที่หลวงปู่เคยอยู่ครับตอนนี้เราเปิดไปก็คือกระท่อมสามหลัง
ครับ อืม
กับบ้านยายเน็ตเราก็เปิดแล้ว
ครับ
รอบหน้าก็จะเป็นในส่วนของวัดป่าภูแท่น แล้วก็จะไปที่ บ้านสะเดาใหญ่สะเดาน้อยก็จะมีจุดที่หลวงปู่เคยอยู่
ครับ
ในของตำบลตะเคียนราม
อืม
ตอนนี้คุณลุงมารอแล้วนะครับพี่
ครับ
สัมภาษณ์ลุงก่อนได้เลย
จะภาพลงก่อน <laughs> แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ